สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก็มาพบกันในคลิปวิดีโอที่ เก้า นะครับ เป็นเรื่องของการหา n พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตนะครับ เมื่อคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยเราได้รู้แล้วเนาะว่าวิธีการตรวจสอบว่าลำดับไหนเป็นลำดับเรขาคณิตนะครับ พร้อมทั้งสูตรนะครับ พร้อมทั้งสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวนก่อนนะครับ ถ้าใครยังจำไม่ได้ ถ้าจำไม่ได้ไปจำให้ได้นะครับอ่ะ an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นี่คือสูตรพจน์ทั่วไปของลำดับเรขาคณิตนะครับ สามเวลาหลังอาหารนะฮะ ท่องจำไปเลย <laughs> นะอ่ะทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ในการหา n พจน์แรก หา n พจน์แรกก็คือเอ่ออย่างตัวอย่างนะครับ จงหา สี่ พจน์แรกของลำดับเรขาคณิต ที่มีพจน์ที่หนึ่งคือเศษสามส่วนสี่และอัตราส่วนร่วมเท่ากับสองนะครับ อันนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องลำดับเลขคณิตเลยนะครับ เออคล้ายกันเลย อ่ะมันก็จะมีอยู่สองวิธีเหมือนกันนะครับ วิธีแรกคือให้เราถ้าเราอยากรู้พจน์ไหนก็ให้เอาพจน์ก่อนหน้านั้นไปคูณกับอัตราส่วนร่วมเบสิกมากนะครับ อ่ะเขาให้หาสี่พจน์แรกใช่ไหมหาสี่พจน์แรกก็คือหา เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาให้ เอ หนึ่ง มาแล้ว ก็ไม่ต้องหาแล้ว ต่อไปมาดู เอ สอง นะครับ เอ สอง ก็เกิดจากพจน์ก่อนหน้านั้นคูณกับ r คูณกับอัตราส่วนร่วม ก็คือ เอ หนึ่ง คูณ r นั่นเองนะครับ อ่ะเราก็แทนค่าเลย เอ หนึ่ง คือเศษสามส่วนสี่นะครับ คูณกับ r r ของเราคือสอง ตัดทอนเหลือเศษสามส่วนสอง จบ ได้ เอ หนึ่ง มาแล้ว ได้ เอ สอง มาแล้ว อ่ะอันไหนได้แล้วครูวงกลมแล้วกัน ผ่าน ต่อไปอยากรู้ เอ สาม อยากรู้ เอ สาม ก็เอาพจน์ก่อนหน้านั้น มาคูณกับ r พจน์ก่อนหน้านั้นคืออะไรอ่ะ ก่อนหน้า เอ สาม ก็คือ เอ สอง ไงนะครับ อ่า นี่ไง เอ สอง หามาแล้วเนี่ยนะครับ อ่า ก็เศษสามส่วนสองคูณกับสอง ก็ตัดทอนเหลือสาม จบ เออ ไม่ยาก อยากรู้ เอ สี่ ก็เอา เอ สาม มาคูณกับ r นะครับ ก็ได้คำตอบคือหก เพราะฉะนั้น สี่ พจน์แรกของลำดับเรขาคณิตอันนี้นะครับ ก็คือเศษสามส่วนสี่ เศษสามส่วนสอง สาม แล้วก็หกนะครับ เป็นคำตอบ จบ อ่ะ อีกวิธีหนึ่ง อีกวิธีหนึ่งคือการใช้สูตรนะครับ วิธีนี้คือการใช้สูตรอะไรเอ่ย สูตร an เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปว่าสูตรนี้ให้นักเรียนท่องจำให้ได้ เพราะว่าในอนาคตก็ใช้บ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเรามีสูตรพจน์ทั่วไปเนี่ย เวลาเราอยากรู้พจน์ที่หนึ่งร้อยเนี่ย เออ อยากรู้พจน์ที่หนึ่งร้อย ก็ไม่จำเป็นต้องหาพจน์ที่เก้าสิบเก้าแล้วคูณกับ r ถูกปะ เราก็แค่แทนค่า n เป็น หนึ่งร้อย ลงไปในสูตรนี้เลย ก็จบแล้วนะครับ มันมีประโยชน์มาก โอเคเนาะ อ่ะ วิธีการนะครับก็คือ เอ หนึ่ง คูณกับ โทษที โจทย์ให้หาสี่พจน์แรกเหมือนเดิมแหละ อ่ะ เราก็แทนค่าไปเลยนะครับ เอ หนึ่ง เนี่ยรู้อยู่แล้วช่างมันจบแล้ว ต่อไปมาดู เอ สอง เอ สอง เอ สอง ก็เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลังหนึ่งเนาะ เอ่อ เราแทน n เป็น สอง ถูกไหมครับ แทน n เป็น สอง ฮะ มันก็จะได้เป็น เอ สอง เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r นี่นะ แล้วเราก็แทนค่าลงไปได้คำตอบจบนะครับ ไม่ยาก อ่ะ ต่อไป เอ สาม อย่างที่ครูเคยบอกไว้อะว่าถ้าเราใช้สูตรพจน์ทั่วไปอะครับ เลขชี้กำลังมันจะน้อยกว่าพจน์นั้น เลขพจน์นั้นอยู่ หนึ่ง เสมอ เห็นไหม โอเคป่ะ ส่วนข้างหน้าก็เป็น เอ หนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ อ่า เพราะฉะนั้น เอ สาม ครูขอรัดเลยละกัน เอ สาม ก็คือเศษสามส่วนสี่คูณกับ r คืออะไร r คือสองเนาะ ก็เป็นสองกำลังสอง ก็ตัดทอนกันก็เหลือสามนะครับ ต่อไปหา เอ สี่ เอ สี่ ก็เศษสามส่วนสี่คูณสองยกกำลังสามก็ได้หกจบนะครับ ประมาณนี้แหละไม่ยากนะครับ อ่ะ ตัวอย่างก็ลองไปดูเพิ่มเติมเอาเองเนาะนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดก็ไม่ยากนะครับ พวกสามพจน์ถัดไปนักเรียนก็เอา เอ่อ วิธีไหนทำวิธีไหนก็ได้นะครับ สองวิธีนะครับ อืม เนี่ยเลือกวิธีใดวิธีหนึ่งก็แล้วแต่นักเรียนเลยนะครับ ไม่ยากอ่ะ <laughs> อ่ะ เอาไปทำเองนะครับ แบบฝึกเสริมทักษะที่เก้า เอาไปทำเอง โอเคเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดี